Toyota Fortuner อัตราการสิ้นเปลืองดีที่สุด Pajero Sport มีอัตราการสิ้นเปลืองที่น้อยที่สุด ค่ายไหนจะมีอัตราการสิ้นเปลืองดีกว่ากัน เดี๋ยวเรามาชมในคลิปนี้กันเลยครับ โอเค เดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับเอา ppv ในบ้านเรานะครับมาเทียบอัตราการสิ้นเปลืองนะครับว่ารุ่นไหนนะครับมีอัตราการสิ้นเปลืองที่ดีที่สุด แล้วก็รุ่นไหนมีอัตราการสิ้นเปลืองที่กินน้ำมันมากที่สุดนะครับ วันนี้ผมจะนำมาทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับ ก็จะเป็นเจ้า Ford Everest นะครับ แล้วก็ Isuzu Mu-X นะครับ Pajero Sport แล้วก็ Toyota Fortuner นะครับ เราจะมาดูกันว่ารุ่นไหนนะครับจะมีการอัตราการสิ้นเปลืองที่ดีที่สุดนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ มาเริ่มกันที่เจ้า Ford Everest นะครับ ซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้กับเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ สองจุดศูนย์ ลิตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร สำหรับเจ้า Ford Everest นี้นะครับ มีน้ำหนักตัวค่อนข้างที่จะเยอะนะ ถ้าเทียบกันก็จะอาจจะเยอะกว่าเจ้า Mu-X นะครับ แต่ว่าอัตราการสิ้นเปลืองของเขานะ อยู่ที่ สิบสี่ กิโลต่อลิตรนะครับ อาจจะมีบวกลบนะครับสำหรับเจ้า Ford Everest ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นะ สำหรับรุ่นนี้ก็เพิ่งเปิดตัวไปนะครับสำหรับเจนเก่าก็ได้อยู่ที่ สิบสี่จุดสาม กิโลต่อลิตรนะสำหรับเจนใหม่ก็ประมาณ สิบสี่ บวกนะครับ ในส่วนของราคาเจ้า Ford Everest จะมีให้เลือก สอง รุ่นย่อยจะเป็นรุ่นสปอร์ตแล้วก็รุ่นไทเทเนียมพัท ในส่วนของรุ่นสปอร์ตจะเป็นขับสองในราคา หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาท ในส่วนรุ่นไทเทเนียมจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เป็นรุ่นขับสี่นะ จะมีให้เลือก สอง รุ่นย่อยเท่านั้นสำหรับเจ้า Ford Everest ที่เปิดตัวใหม่นี้ เรามาต่อกันที่เจ้า Isuzu Mu-X นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า นะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะครับสำหรับเจ้า Isuzu Mu-X ในเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ ก็น้ำหนักตัวรถประมาณน่าจะประมาณ สอง ตันอยู่นะทำอัตราเฉลี่ยได้อยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า กิโลต่อลิตรนะครับ อาจจะได้มากกว่านี้นะครับ หรือว่าน้อยกว่านี้เนาะขึ้นอยู่กับ การใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะ สิบเก้า เอ้ย สิบสี่จุดเก้า กิโลต่อลิตรนะครับสำหรับเจ้า Isuzu Mu-X ในเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับ หรือว่าท่านไหนทำได้เยอะกว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับ ว่าทำได้กี่กิโลต่อลิตรนะสำหรับ Mu-X ในทำได้หนึ่ง สิบสี่จุดเก้า นะครับกิโลต่อลิตรนะ ในส่วนของราคาของ Isuzu Mu-X ในรุ่น หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัวเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะ ในส่วนรุ่นท็อปสุดนะใน หนึ่งจุดเก้า อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสี่พัน นะ อันนี้ยังไม่รวมค่าสีนะครับ ในส่วนสีขาวมุกเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับสำหรับเจ้า Isuzu Mu-X มาต่อกันที่เจ้า Mitsubishi Pajero Sport นะครับ เป็นอีกหนึ่ง ppv ที่น่าสนใจนะครับ ในส่วนของ Mitsubishi Pajero Sport นี้มาในเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบนะครับ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรนะครับ ถือว่าเป็นรถ ppv ที่มีเครื่องยนต์สมรรถนะที่แรงพอสมควรนะครับ ในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองของเจ้า Pajero Sport นะครับ อยู่ที่ สิบสามจุดห้า กิโลต่อลิตรนะครับ อาจจะมีบวกหรือลบนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องให้สาวกของ Pajero Sport นะครับ เข้ามาตอบคอมเมนต์กันหน่อย แล้วก็ในส่วนของราคานะครับ รุ่น รุ่นเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ในส่วนรุ่นท็อปสุดอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สีขาวมุกก็เพิ่มอีก หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็ผ่านไปแล้ว สาม รุ่นนะครับสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองของอ่า ppv ในบ้านเรานะครับ เหลืออีกหนึ่งรุ่นนะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มาต่อกันที่เจ้า Toyota Fortuner นะครับ ในรุ่น สองจุดสี่ ลิตร ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ ตัวรถก็ไม่ต่างจาก สาม รุ่นที่ผ่านมานะครับ ในส่วนของอัตราการสิ้นเปลืองของเจ้า Toyota Fortuner สองจุดสี่ ลิตรนะครับ อยู่ที่ สิบห้าจุดสอง กิโลต่อลิตรนะครับ อาจจะมากกว่าเพื่อนหน่อย แต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะครับ ว่าแต่ละบุคคลใช้งานกันยังไง อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ทั้งสามรุ่นที่ผ่านมาอาจจะได้เยอะกว่าที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็ใช้งานไม่เหมือนกันนะสำหรับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ ลิตร ก็ได้อยู่ที่ สิบห้าจุดสอง กิโลต่อลิตรนะครับ ในส่วนของราคารุ่นเริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท และในรุ่นท็อปสุดขับสี่อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่นหกพัน บาทนะครับ อันนี้เป็นรุ่น standard นะครับ ไม่ใช่รุ่นตัว Legender นะที่เรานำราคามานะครับ อาจจะมีข้อมูลผิดพลาดนะครับ ในแต่ละรุ่น หรือว่าอัตราการสิ้นเปลืองอาจจะได้เยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนมีข้อมูลก็เอามาแชร์กันใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะครับ ว่าอัตราการสิ้นเปลืองของแต่ละรุ่นเป็นยังไง หรือว่าอาจจะมีข้อมูลผิดพลาดอื่นๆ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ